หากคุณกำลังประสบปัญหา เฮ้ย GTA 5 เฮ้ย เกมมันลดอยู่นี่หว่า ซื้อดีไหมเอ้ย แต่กูเครื่องเราเล่นไม่ได้ ผมขอเสนอวิธีง่ายๆครับ กับเว็บนี้เลยครับ เว็บที่สามารถเช็คได้ว่า คอมเราเล่นกับเกมนั้นได้ไหมครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เสียงเข้าไหมเสียงเข้า โอเค คืออัดไปหนึ่งรอบแล้วครับ fail ครับ เสียงไม่เข้าครับ นี่นะครับ คือคุณพิมพ์ชื่อเกมมันไปนะครับ เกมมายังโอขึ้นมาออกไป เดี๋ยว <coughs> นี่คลิปตัวอย่างนะผมไม่ได้จะซื้อจริง <laughs> ฮะไม่ต้องคิดนะครับ เครื่องผมน่าจะเล่นไม่ได้มั้ง เครื่องผมครับง่ายๆวิธีคือคุณต้องรู้ CPU แล้วก็การ์ดจอแล้วก็แรมนะครับ ของผมนี่เป็น Intel นะครับ iCore 3 ครับ ยังเป็นคอมระดับ ต่ำๆครับอย่าคิดมาก เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บตังค์อัพไปเรื่อยๆนะครับ การ์ดจอก็ NVIDIA ครับซีรีส์700 700 ซีรีส์นั่นแหละ GTX 750 Inno 3D กดเลยครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็จะมีนี่นู่นนี่นั่น ให้คุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเป็น3 Memory ครับ ของคุณเท่าไหร่ครับ ของผมนี่เป็น4กิก2อันนะครับ ก็คือ8กิกนั่นเอง ก็กดเช็คสเปค ฟิงนี่ run ไหมแล้วครับ เครื่องผมสามารถเล่นในระดับ medium หรือ high นะครับ สมมติอยากรู้อีกเกมนึงครับ ก็มาเลยครับ search อีกครับ นี่ครับ มันมีระดับด้วยนะครับ เป็นก็กราฟเน้นเอาลองคอปเตอร์ครับ เกมนี้มันครับขออยากให้แนะนำให้ทุกคนซื้อมาเล่นนะครับ อย่าไปโหลดเถื่อนมาเล่นครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพและร่างกายครับ ทุยเกี่ยวอะไรกันวะ ก็ต้องมานั่งกรอกใหม่ครับ จริงๆ น่าจะ login register อะไรไว้เนาะ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองครับ ก็มารีวิวว่าเป็นเว็บที่ดีอย่างหนึ่งครับ ผมใช้มา ถือว่าหลายเดือนแล้วด้วยครับ เพื่อเช็คว่าแบบก่อนซื้อว่า เราจะ ซื้อดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไร
โอเค
สำหรับพี่ทัน เรื่องของฉันต้องมาเป็นที่หนึ่งเสมอ
เช็คสเปค
3
เช็คแล้วนะครับ
ที่ทันเคยเลือกประชุมที
เสียงเข้าไหมเข้าโอเค
เพื่อมาดูฉันเล่นละครเวที
อะไรเนี่ยเว็บอะไรขาย
ซื้อกลับจากต่างประเทศก่อนกำหนด
เครื่องผมสามารถปรับ high ได้นะครับสำหรับเกมนี้ครับ ซึ่งระดับมันมีตั้งแต่ fail fail ก็คือเล่นไม่ได้แน่นอนครับ โหลดมานี่แบบค้างอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นครับ เอ้ยซื้อมาที่ไม่โหลดเอ้ยติด แล้วก็มี low low ก็คือปรับต่ำได้อันเดียวนะครับ หรือ low or medium ก็คือปรับตั้งแต่ต่ำถึงกลางครับ แล้วก็มี medium or medium ครับ แล้วก็มี medium or high แล้วก็ high ครับ นี่คือ high ก็คือปรับได้สูงสุดเลยนะครับ โอเคครับ ผมอยากให้แนะนำให้ทุกคนมาใช้เว็บนี้ดูนะครับ เป็นเว็บที่ดีเว็บหนึ่งนะเป็นตัวเลือกในการคิดว่าแบบ เฮ้ย ซื้อเกมนี้ดีไหม แบบยังไงอะแบบเหมือนกับเป็นตัวเลือกนะครับ ข้อดีของเว็บนี้เยอะแยะครับ แค่ผมยังหาได้ไม่หมดครับเหมือนกับรู้สึกมันมี rate เกมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ อ้าวทำไมแค่2014วะ
ทำ
มี mobile software ครับเยอะแยะครับ แนะนำครับแอปนี้2014เกมเนี่ย เกมอะไรวะ ภาพไม่ขึ้นครับ อ๋อ นะครับก็เป็นว่าแอปนี้ ดีครับ เช็คได้ แล้วรู้สึกมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับเกมด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้สำหรับคนอยากหันมาเล่นเกมแพ้ครับ นี่ครับ แนะนำเลยครับ เกมลดเยอะครับ เยอะมากตอนนี้ มันนอกเรื่องแล้วนี่หว่าแล้วก็ขอ บอกครับว่าตอนนี้เกมเริ่มลดแล้วครับ เป็นช่วงถึงวันที่ 17 นะครับ ใครอยากซื้อเกมอะไรรีบมาซื้อนะครับ มันลดอยู่นะครับ มันลดอยู่ นี่ครับ Half-Life นี่ลด โอ้โห ลดกันเป็นแถวเลยครับ พอเท่าอะไรโอ้โหเยอะครับ แล้วคนมาซื้อ Mad Max ก็ลดแล้วนะครับ Mad Max ก็สำหรับเว็บนี้ ผมขอบอกเลยว่าดีครับ ขอให้ทุกคนหันมาใช้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ